โอ้โห โบกี้เก่งจังเลย
เลยกวาดเลยกวาดอีกกวาดมีกวาดมี อ่ะ นอนผมนี่อีกกวาดแหละ
อ่าเนี่ยใบไม้เยอะแยะเลยโบกี้เนี่ย
มันไม่เยอะ
เออกวาดก็
เออมาเยอะแยะเลยกวาดเลย เยอะแยะเลยกวาดเลยค่ะ
อ่ากวาดเลยโอ้โหเก่งจังเลยช่วยกันเนาะ อืมโอ้โบกี้เก่งจังเลย
เนี่ยเอาอันนี้เอา เอาอันนี้เอาอันนี้
อืม
ไว้เอาอันนี้
โอ้โหมันจะโดนหัวใครเลยอันนั้นอ่ะ โอ้โห โอ้เก่งจังโบกี้เก่งจัง อ่ะกวาดกันใหญ่เลย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวข้างบนปู่กวาดเองลูก โบกี้ปะกวาดที่พื้น
กวาดข้างล่างเลย
เออกวาดข้างล่างเลยโบกี้กวาดเลย